สวัสดีครับ เนื่องจากสื่อในการเรียนการสอนได้เปลี่ยนแปลงไป พวกเราก็เลยคิดนำเสนอวิธีการเลี้ยงบุตรหรือว่าเลี้ยงลูกเนี่ยด้วยวิดีทัศน์ อันนี้ก็จะ ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าได้เห็นภาพเข้าใจง่าย แล้วก็ชัดเจน อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ของ คุณพ่อคุณแม่ ที่เพิ่งมีลูก ที่สำคัญที่สุดผลประโยชน์จะตกกับลูกซึ่งจะเป็นทรัพยากรของประเทศในอนาคต อย่างไรก็ตามผมอยากจะให้พิจารณา ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับ เด็กแต่ละคนด้วยและ เหมาะสมกับในแต่ละครอบครัวด้วย อันนี้จะได้เป็นประโยชน์สูงสุด ขอบคุณครับ สำหรับผู้สนใจทุกท่าน
คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่เลี้ยงดูลูกหลานครับ ดี วี ดี แผ่นนี้เป็นแผ่นต่อเนื่องจากแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สองซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กวัยแรกเกิดถึงหนึ่งปี สำหรับแผ่นที่สามและแผ่นที่สี่นี้ เกี่ยวข้องกับเด็กวัย หนึ่งถึงสาม ปี อันเป็นวัยที่อยากเรียนรู้และค้นคว้าด้วยตนเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง แน่นอนครับ ย่อมจะก่อความขัดแย้งต่อต้านกับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองเป็นธรรมดา แต่ความเป็นจริงแล้วเด็กในวัยนี้จะสามารถเรียนรู้และซึมซับสิ่งต่างๆมากมายได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ ดังนั้น การเลี้ยงดูในวัยนี้ จึงเท่ากับเป็นการวางรากฐานอันสำคัญให้กับลูกในอนาคตนะครับ
พัฒนาการทางร่างกาย
คุณพ่อคุณแม่คะ หลังจากที่ลูกมีอายุหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตจะช้าลง นั่นก็คือน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเพียงปีละ สองถึงสองจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ซึ่งต่างจากในขวบปีแรก ซึ่งลูกจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าของน้ำหนักแรกเกิดค่ะ
โดยทั่วไปเมื่ออายุหนึ่งปี ลูกจะหนักประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลกรัม ความยาวประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เมื่ออายุสองปี ลูกจะหนักประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลกรัม สูงประมาณ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบหก เซนติเมตร และเมื่ออายุสามปี ลูกจะมีน้ำหนักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลกรัม สูงประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ พัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงมาก เมื่อลูกอายุหนึ่งปี โดยทั่วไปจะเดินได้ สองถึงสาม ก้าว ในขณะที่บางคนอาจเดินได้ก่อนหน้านี้ หรือหลังจากนี้ แต่ไม่ควรช้ากว่าอายุ สิบห้า เดือนค่ะ เมื่อลูกอายุประมาณหนึ่งปีครึ่ง ควรเดินได้คล่อง วิ่งได้แต่ไม่คล่อง คลานขึ้นบันไดได้ และเด็กส่วนใหญ่จะวิ่งได้คล่องเมื่ออายุสองปี เตะลูกบอลได้ เดินขึ้นและลงบันไดได้โดยเกาะราว หรือเดินโดยผู้ใหญ่จูงมือเดิน เมื่ออายุสามปี จะสามารถเดินขึ้นบันไดได้เอง สลับเท้าแบบผู้ใหญ่ และอาจขี่จักรยานสามล้อได้ค่ะ ด้านการพัฒนาของกล้ามเนื้อมัดเล็ก หลังจากวัยขวบปีแรก ลูกจะใช้กล้ามเนื้อมือได้ดีขึ้น สามารถขีดเขียนเส้นยุ่งๆ และลากเส้นในแนวตั้ง ได้เมื่ออายุประมาณปีครึ่ง ลากเส้นตรงตามแนวนอน เมื่ออายุสองปี และวาดวงกลมได้เมื่ออายุประมาณสามปีค่ะ การส่งเสริมพัฒนาการ คุณพ่อคุณแม่ควรเปิดโอกาสให้ลูกได้ช่วยเหลือตนเองนะคะ ให้ลูกดื่มน้ำจากแก้ว ตักข้าวกินเอง ในช่วงแรกอาจมีหกเลอะเทอะบ้าง ควรใช้ผ้ากันเปื้อนช่วย สอนหัดถอดเสื้อผ้าเมื่ออายุประมาณปีครึ่ง และต่อมาหัดใส่เสื้อผ้าเอง หากคุณพ่อคุณแม่ให้โอกาส ให้กำลังใจ ชมลูก จะทำได้คล่องขึ้นและรวดเร็วขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรง และเพิ่มความมั่นใจในตนเองให้กับลูกค่ะ พัฒนาการทางภาษา ลูกจะมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้านการพูด โดยจะพูดคำเดี่ยวๆได้ หนึ่งถึงสอง คำ เมื่ออายุหนึ่งปี และทำตามคำสั่งง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ท่าทางบอก
หยิบอีกใส่อีกโอเคหยิบอีกอ้าวใส่อีกเนี่ย อ้าวขออีกโอเคครับขออีกได้ไหมครับนะ อ่ายังไม่หมดเลย อ่าเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เมื่ออายุหนึ่งปีครึ่ง จะสามารถพูดคำเดียวได้อย่างน้อย ยี่สิบ คำ
นี่อะไรคะ
นี่กะ
ฮะ ตัวอะไรคะ
เป็ด
เป็ด ตัวอะไรคะ
กัง
และเล่นสมมุติง่ายๆได้ เช่น เล่นป้อนข้าวตุ๊กตา เมื่อลูกอายุสองปี จะพูดเป็นวลีเช่น แม่ นม เพื่อต้องการบอกแม่ว่า แม่จ๋า ขอนมให้หนูหน่อย
แม่นม
เมื่อลูกอายุสามขวบ ลูกจะพูดเป็นประโยคสั้นๆ รู้จักชื่อของตัวเอง
ชื่อน้องอะไรคะ
นี่น้องแฮม
รู้เพศ และรู้สีได้ค่ะ
สีฟ้า
โอ้เก่งที่สุดเลย แล้วสิ่งนี้ล่ะคะ พูดดังๆโอ้โห
มีน้ำเนย
ที่สุดเลย สีนี้ล่ะคะ
สีเขียว
โอ้ยเก่ง ตบมือให้น้องแพมก่อน ตบมือ
และเพื่อให้พัฒนาการทางภาษาของลูกก้าวหน้าขึ้นเร็ว คุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมด้วยการพูดคุยกับลูกบ่อยๆ โดยเฉพาะสิ่งที่ลูกกำลังสนใจอยู่นะคะ แล้วก็สอนให้เขาพูดคำง่ายๆ แทนการใช้ภาษาท่าทางนะคะ แล้วก็นอกจากนี้การอ่านนิทานก็จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการให้ลูกได้ด้วยค่ะ หากลูกมีพัฒนาการทางภาษาที่ไม่สมวัย ไม่ค่อยสื่อสารกับคนอื่น ชอบเล่นคนเดียว ควรปรึกษากุมารแพทย์ค่ะ
การกิน ตั้งแต่อายุหนึ่งปีเป็นต้นไป ลูกรักควรกินอาหารหลัก ซึ่งอาจเป็นอาหารจำพวกข้าว ก๋วยเตี๋ยว หรือขนมปัง วันละสามมื้อ และได้รับนมเป็นอาหารเสริมอีกวันละ สองถึงสาม แก้วค่ะ โดยนมที่ให้นั้นสามารถเปลี่ยนเป็นนมพาสเจอร์ไรส์หรือนม ยู เอส ที ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนมผงสำหรับทารกค่ะ ควรฝึกหัดเลิกดูดนมจากขวด และงดนมมื้อดึก เพื่อลดการเกิดฟันผุค่ะ โดยเริ่มฝึกให้ลูกดื่มนมจากแก้ว ในเวลากลางวันก่อน จากนั้นค่อยๆลดปริมาณนมตอนกลางคืนทีละน้อย จนหยุดได้ค่ะ
ปัญหาการกินเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในเด็กวัยเตาะแตะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิเสธอาหาร การเลิกกินอาหาร ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเด็กวัยนี้พัฒนาความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เขาจะสนใจที่จะเล่นสำรวจสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่จะนั่งกินอาหาร และอัตราการเจริญเติบโตของเขาก็ยังช้าลงมากกว่าในหนึ่งปีแรกด้วย ดังนั้นปริมาณอาหารที่เขาต้องการจึงเป็นแค่ปริมาณหนึ่งอุ้งมือของเขาเท่านั้น เพื่อลดปัญหาการกิน คุณพ่อคุณแม่ควรใช้เทคนิคดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ควรจัดอาหารที่ครบคุณค่า หลากหลายให้ลูกทุกมื้อ อาจดัดแปลงหน้าตาของอาหารให้น่ารับประทาน สีสันสดใส โดยใช้ผักที่มีสีต่างๆ อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการคล้ายกัน อาจใช้ทดแทนกันได้เช่น หากลูกไม่กินข้าว อาจให้กินก๋วยเตี๋ยว หรือขนมปัง ซึ่งถือว่าเป็นอาหารจำพวกแป้งเหมือนกันได้ ไม่กินเนื้อไก่ ก็อาจให้กินเนื้อสัตว์ชนิดอื่นทดแทนได้ค่ะ ปรุงอาหารในแบบที่ลูกชอบ เช่น ผัดหรือทอดกรอบ ให้ในปริมาณที่ไม่มากเกินไป ให้ลูกกินอาหารที่โต๊ะอาหาร หรือที่ที่จัดไว้โดยเฉพาะ ไม่ตามป้อน ลดสิ่งเร้าอื่นๆ ขณะกิน เช่น ไม่เปิดทีวี หรือไม่เล่นขณะรับประทานอาหาร จะช่วยให้ลูกมีสมาธิกับการกินมากขึ้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ควรให้โอกาสลูกได้ตักอาหารกินเองโดยช่วยป้อนด้วยอีกทางหนึ่ง การกินอาหารร่วมกับผู้ใหญ่จะช่วยให้ลูกกินอาหารได้มากขึ้น และก็ยังได้แบบอย่างที่ดีในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ
สำหรับข้อดีของการนั่งรับประทานอาหารร่วมกับผู้ใหญ่ ช่วยหัดให้ลูกมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัว ช่วยสร้างระเบียบวินัยให้กับลูก รู้จักแยกแยะว่า ถ้ากินต้องนั่งให้เป็นที่ เมื่อกินเสร็จจึงจะไปทำกิจกรรมอื่นได้ การหัดให้ลูกกินอาหารบนโต๊ะ อาจเลอะเทอะไปบ้าง แต่ก็สามารถทำความสะอาดได้ค่ะ การนอนของลูก
ตั้งแต่อายุหนึ่งปีเป็นต้นไปเด็กส่วนใหญ่ประมาณร้อยละเก้าสิบจะสามารถนอนยาวได้ตลอดทั้งคืนค่ะ หากลูกยังต้องกินนมตอนกลางคืน คุณแม่ควรค่อยๆเลิกนมมื้อดึก ปัญหาการนอนที่พบได้ในเด็กวัยนี้อย่างเช่นไม่ยอมเข้านอน หรือตื่นมาร้องตอนกลางคืนค่ะ
การไม่ยอมเข้านอน เป็นภาวะที่พบได้บ่อย เนื่องจากเด็กมีความกังวลในการแยกจากจากคุณพ่อคุณแม่ อย่างไรก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ควรฝึกให้ลูกรักนอนหลับได้ด้วยตัวเอง อาจสร้างกิจวัตรก่อนนอน เพื่อช่วยฝึกการนอนของลูก เช่น เล่านิทาน ร้องเพลงกล่อม หลีกเลี่ยงการเล่นที่สนุก ตื่นเต้น เช่น วิ่งไล่จับ เล่นต่อสู้ ในเด็กที่อายุตั้งแต่สองปีขึ้นไป หากให้ดูโทรทัศน์ ไม่ควรให้ดูโทรทัศน์รายการที่ตื่นเต้น หรือน่ากลัว จะทำให้เด็กหลับได้ยาก อาจให้สิ่งของแทนตัวแม่ เพื่อให้เด็กคลายความกังวลใจ เช่น ตุ๊กตา ผ้าห่ม หรือหมอน จะทำให้ลูกหลับได้ดีขึ้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ การตื่นร้องตอนกลางคืนของลูกโดยทั่วไปที่พบบ่อยจะมีอยู่สองลักษณะ เด็กบางคนจะตื่นมาร้องหลังจากที่นอนไปแล้วสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง ตื่นมาร้องกรี๊ดตัวสั่นปลุกไม่ตื่น แล้วก็จำเหตุการณ์ไม่ได้ เป็นอยู่อย่างนั้นสักพักแล้วเขาก็จะกลับเข้าไปนอนต่อ ถ้าเป็นอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องปลุก แค่คอยดูให้ลูกปลอดภัยดีนะคะ แล้วอาการเหล่านี้ก็จะหายไปเองในที่สุดค่ะลักษณะที่สองที่จะพบได้ก็คือการฝันร้าย ซึ่งจะพบในเด็กอายุประมาณ สามถึงสี่ ปี มักมีอาการตอนเช้ามืด ปลุกตื่นได้ เด็กก็จะจำเหตุการณ์ได้ ในเด็กบางคนอาจจะมีเดินละเมอร่วมด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรดูแลให้ลูกได้กลับไปนอนได้อย่างปลอดภัย อาการเหล่านี้จะหายไปได้เองนะคะ แต่หากเป็นบ่อยควรปรึกษาแพทย์ค่ะ
สำหรับการขับถ่าย การควบคุมการขับถ่ายได้ ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของลูกวัยนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรฝึกให้ลูกขับถ่ายเมื่อลูกพร้อม ส่วนใหญ่เด็กพร้อมจะหัดขับถ่ายเมื่ออายุ หนึ่งถึงสอง ปี แต่บางคนอาจช้ากว่านี้ ลูกควรมีความพร้อมคือ ควรนั่งยองๆได้ เดินได้ดี เพื่อไปยังกระโถนหรือห้องน้ำ สามารถถอดกางเกงได้ มีความรู้สึกอยากทำอะไรเอง สามารถสื่อสารได้ว่ากำลังปวดปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือท่าทาง เมื่อเห็นว่าลูกพร้อม ควรเริ่มหัดให้ลูกปัสสาวะและอุจจาระเป็นเวลา การฝึกปัสสาวะอาจพาลูกนั่งกระโถนทุกๆประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง และฝึกนั่งกระโถนอุจจาระเป็นเวลาเป็นต้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ควรชมหากลูกให้ความร่วมมือในการฝึกขับถ่าย ถ้าลูกปฏิเสธ ควรงดการฝึกไปสักระยะหนึ่งจนกว่าลูกจะพร้อมนะคะ และถ้าลูกถ่ายรดกางเกงไม่ควรดุว่าหรือทำโทษลูก เพราะจะทำให้ลูกต่อต้าน กลั้นอุจจาระและเกิดปัญหาท้องผูกตามมาได้ค่ะ นอกจากการฝึกขับถ่ายที่เป็นเวลาแล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรให้ความสนใจในการปรับอาหารที่ลูกรับประทาน ให้มีกากใยสูง เช่น รับประทานผักและผลไม้ ดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอ เพื่อให้อุจจาระนิ่มและง่ายต่อการขับถ่าย ก็จะทำให้การฝึกประสบความสำเร็จค่ะ
ลูกในวัยนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยจะมีการพัฒนาของกล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็ก ซึ่งสำคัญมากรวมทั้งการสื่อภาษาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามให้ลูกเนี่ยทำได้ด้วยตัวเองหลายๆอย่าง ตัวอย่างเช่น การตักอาหารด้วยตัวเอง การดื่มนม จากกล่องหรือจากถ้วยได้ด้วยตัวเอง นะคะ ฝึกการ ถอดเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้านะคะ ฝึกการขับถ่าย เด็กก็จะเริ่มเรียนรู้ทีละน้อยทีละน้อย เพราะฉะนั้นเราจะฝึกเมื่อลูกพร้อม และลูกก็จะต้องทำได้ แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นๆ เพราะคุณพ่อคุณแม่นั้นจะช่วยกันนะคะ ทำให้ลูกเนี่ยมีการพัฒนาเป็นรากฐานที่ดีของลูกในอนาคตนะคะ